พี่นัทเขานั่งอยู่ตรงนู้นนะ โอ้ย เอาอย่างนี้เลยอะพอให้ดอกไม้พี่นัท อะไรนะครับ รักได้หลายคน รักได้อีกโอ้โหว่าแล้วขายของ ผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆข้างนอกอาจจะงงนะครับ ว่าเราคุยอะไรกันนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอยังไม่ลงเพราะว่าเดี๋ยวต้องมี ช่วยเล่นให้กับศิลปินอีกท่านหนึ่งสาวสุดสวยนะครับ ขอเรียนเชิญพี่มิ้นครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่มิ้นหน่อยครับ วันนี้ใส่เสื้อมานึกว่าเป็นนักโทษ
ต้องเรียกพี่สิตี
เรียกน้องแล้วกันนะ
แล้วแต่สะดวก
โอ้โห น้องแม่มิ้น
แรงกว่าเดิม
<laughs> อ้าวมีเพลงจะมาโชว์ใช่ไหมครับ
เราหาจุดพอเหมาะของมันก่อน
ลงไปนิดนึง ไม่อันนี้
คือมันเยอะเหลือเกิน
ไม่ไอ้เล่ๆเนี่ยไม่
อันนี้เหรอไม่ของไม่ลง
ลงไปนิดนึง พอโอเค
ตลกหรือเปล่า อ้าวมา อึ๊บ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ <coughs> ได้ยินไหมคะ
ได้ยินเสียงเล่ๆไหมครับ ได้ยินไหมครับ
Push
มันต้องเอาไม้เถิบไปใกล้ๆรูตรง
ประเด็นคือแล้วเราจะทำยังไงดีเพราะมือมันรูมันติดกับมือเลย
รู เล่ๆ
อ้าวเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะฮะโอเค เอาแล้วไม่ล่ะ โอเค
ขอบคุณครับ
ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยิน อ่ะ <laughs> Time is it's the time to take for you to talk. So if you're lonely, why'd you say you're not lonely? Oh, you're a silly girl. I know, I heard it's so. It's just like you to come and go and know me. No, you don't even know me. You're so sweet to try. Oh my, you caught my eyes. A girl like you is just irresistible. And it's a big, big city and the lights are all out. And it's as much as I can do, you know, to figure you out. And I must confess, my heart's a broken pieces and my head's a mess. And it's 4 in the morning and I'm walking alone. These are the ghosts of every drink and tears you ever done wrong. Now it's you, woohoo, that got me going crazy for the things you do. So if you're crazy, I don't care, you amaze me. You're so free to try. Oh my, you caught my eye. So if you're lonely,
อย่ามองผม
I just say you're not lonely. And it's a crying shame if you would think the same. A boy like you's just irresistible. So if you're lonely, why'd you say you're not lonely? Oh, you're a silly boy. I know, I heard it's so. It's just like you to come and go and know me. No, you don't even know me. You're so sweet to try. Oh my, you caught my eyes. A boy like you is just irresistible. ขอบคุณค่ะ
โอเคสุดยอดเมื่อกี้ผิวปากได้สุดยอดมาก
ดีใจเลย ดีใจที่จบแล้ว เสียดายที่มันไม่ได้โชว์ศักยภาพของมันเลย
เป็นบนหนังต้องซื้อแบบไอ้นี่เสียบแบบไฟฟ้าเลยนี่
เสียบแล้วมันไม่ มันไม่โดนนะสิ
เสียบแล้วมันไม่โดน
ใช่
เสียบตื้นไปเปล่า ต้องเสียบให้สุดนะครับเวลาเสียบใส่แจ็ค
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะที่พูดให้จบ
นะ ครับผมก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่รู้แล้วว่าเหตุผลคืออะไรไมค์มันไม่เปิด
โอ้ เล่นไหม
เดี๋ยวมีอีกค่ะเอาไว้เพลงหน้าแล้วกันเนาะ
ได้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเชิญพี่มินต่อเลย
โอเคค่ะ แหมไม้ที่เลือกเยอะมากจะใช้อันไหนดีนะ